แล้วที่สำคัญเนาะรถไฟความเร็วสูงของเพิ่นนี่นะ ประเทศไทยสร้างเองเฮ็ดเอง ลงมือเอง เงินของเพิ่นเอง แตกต่างจากบ้านเฮาบ่ทุกคน ต่างกันหลายเนาะเทียบกันบ่ได้เนาะประเทศเฮาแล้วแม่นมีนายทุนเนาะก็คือประเทศจีนนั่นเอง มาลงทุนมาเฮ็ดมานำพาเฮ็ดเนาะนั่นเองก็แตกต่างกันเราเห็นแบบนี้เราก็โอ้โหว้าวประเทศไทยคือแบบมีเงินหลายอีหลีทุกคนก็ตามคลิปเลยเราก็สามารถเบิ่งเป็นความรู้เนาะเบิ่งให้รู้ให้เห็นว่าบ้านเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเป็นแบบใดจั่งซี้นะ Hello สบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาวอนจะพาทุกคนมาเบิ่งสถานีแต่ละสถานีของรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทยไทยแลนด์ทุกคนจากนครราชสีมามาถึงหนองคายที่มีชายแดนติดกับสปปลาวเฮานครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองว่าจะเป็นอะไรเนาะอันนี้ก็คือเป็นโครงห้างแบบห้างให้เฮาได้เบิ่งซื่อๆเด้อทุกคนอ่าแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เราก็ต้องติดตามตอนต่อไปมาเบิ่งนำกันว่าสถานีอ่ารถไฟความเร็วสูงของบ้านเพิ่นกับบ้านเฮาจะแตกต่างกันแนวใดอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะก่อนอื่นเนาะสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปแล้วก็เจ้าของช่องมีสาระที่สาวอนเอาคลิปมาเผยแพร่แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวสาวอนจะขออนุญาตเนาะคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยอ่าสาวอนขออนุญาตเนาะเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้รู้ว่าแต่ละสถานีจะแตกต่างกันแนวใดทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันเลย
ใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเฟสสอง นครราชสีมาถึงหนองคาย
โอ้โฮ
ระยะทาง สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร จะมีกี่สถานี
โอ้
และแต่ละสถานีผ่านจังหวัดอะไรบ้าง มีการออกแบบที่สวยงามเข้ากับอัตลักษณ์พื้นถิ่นยังไง ช่องมีสาระมีรายละเอียดโครงการทั้งหมดมาฝากครับ
มีสาระ
โครงการรถไฟความเร็วสูงเฟสสอง นครราชสีมาถึงหนองคาย ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอนุมัติให้กระทรวงคมนาคมเป็นผู้ดำเนินการ
อือฮึ
มีกำหนดการก่อสร้าง แปด ปี คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี
โอ้โฮ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าโอ้
เส้นทางของโครงการรถไฟความเร็วสูงในเฟสสองนี้ คือตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาจนถึงจังหวัดหนองคาย จะผ่านทั้งหมด สี่ จังหวัดคือจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคายครับ
โอ้ เย
รวมระยะทางทั้ง้สิ้นประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีการวางแผนเชื่อมต่อกับระบบรถไฟลาวจีนที่จังหวัดหนองคาย
ว้าว เย
เพื่อร้องรับการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารต่อไปยังประเทศจีนได้อีกด้วยครับ
สุดยอด โอ้โฮ บ่ธรรมดา
มาตรฐานในการออกแบบโครงการรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาหนองคายนี้ จุดเริ่มต้นโครงการเริ่มจากปลายด้านทิศเหนือของสถานีรถไฟนครราชสีมา ไปสิ้นสุดที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่ครับ
อืม
รายละเอียดของโครงการนี้คือ
โอ้โฮ
ความเร็วการให้บริการสูงสุดของรถไฟอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดทางวิ่งหนึ่งจุดสี่สามห้า
อืม
เมตร ถือว่าเป็น Standard Gauge
อื้อฮือ
ระยะทางรวมประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้อาณัติสัญญาณ ซี ที ซี เอส แอล สอง ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับช่วงที่หนึ่ง และรองรับการเชื่อมต่อกับระบบของประเทศจีนโดยตรง รายละเอียดข้อสุดท้ายคือ รองรับขบวนรถไฟความเร็วสูง อี เอ็ม ยู ขนาด แปด ตู้ ความยาว สองร้อย เมตร สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หกร้อย คนต่อขบวนครับ
โอ้โฮ
โครงการรถไฟความเร็วสูงเฟสสอง นครราชสีมาถึงหนองคายนี้ มีสถานีหลักจำนวน ห้า สถานีคือ สถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานีอุดรธานี
อืม
และสถานีหนองคายครับ ซึ่งเรามาดูรายละเอียดในด้านการออกแบบของแต่ละสถานีกันเลยครับ เริ่มที่สถานีที่หนึ่ง สถานีบัวใหญ่ สถานีบัวใหญ่มีการออกแบบโดยการดึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาใช้ในการออกแบบสถานี โดยนำรูปร่างของกลีบดอกบัวและบึงบัวใหญ่
อืม
มาลดทอนและดัดแปลงให้เป็นลายสัญลักษณ์ที่สื่อถึงดอกบัว พร้อมผสมผสานกับความเป็นอีสาน โดยใช้โทนสีน้ำตาลเป็นหลัก มาใช้เป็นแนวคิดในการออกแบบส่วนประกอบหลักต่างๆของอาคาร ให้มีความสอดคล้องและกลมกลืนกันทั้งภายนอกและภายในสถานี เช่น จั่วด้านหน้าอาคารมีการใช้การปรับรูปทรงของดอกบัวมาใช้ในการออกแบบ และยังได้ออกแบบหอนาฬิกาให้เข้ากับรูปแบบอาคารสถานีได้อย่างสวยงามและลงตัว พร้อมกันนี้ยังมีการจัดภูมิทัศน์ด้านหน้าสถานีให้มีความสวยงาม และเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวอีกด้วยครับ การออกแบบฟาสาดของอาคารหลักก็มีส่วนประกอบเป็นรูปดอกบัวกลับด้านเช่นกัน ส่วนการออกแบบภายในมีการใช้เอกลักษณ์ของดอกบัวและลายผ้าทออีสานในการออกแบบ เป็นการแสดงแนวคิดอัตลักษณ์ที่สื่อถึงอำเภอบัวใหญ่
อืม
ทำให้ผู้โดยสารที่มาใช้บริการสถานีบัวใหญ่ ได้รับรู้ถึงอัตลักษณ์ประจำถิ่น และสามารถรู้ได้ทันทีว่ามาถึงสถานีบัวใหญ่แล้วในทันทีที่เดินทางมาถึงครับ
อ๋อ สุดยอดไอเดีย ป๊าด
สอง สถานีบ้านไผ่
อืม
สถาปัตยกรรมภายนอกของสถานีบ้านไผ่ มีแนวความคิดในการนำต้นไผ่มาเป็นแนวความคิดหลักในการออกแบบ
โอ้โฮ
เพราะไผ่เป็นจุดเริ่มต้นของชื่ออำเภอบ้านไผ่ ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของสถานี
อ๋อ
จึงได้นำต้นไผ่มาใช้ในการออกแบบ เพื่อต้องการสื่อให้คนที่เดินทางมาถึงสถานีบ้านไผ่
อื้อฮือ
ได้รู้สึกและเข้าใจได้ง่ายที่สุดว่ามาถึงสถานีบ้านไผ่แล้ว นอกจากต้นไผ่แล้วยังใช้ลายหน้าบานบ้านทรงไทยฝาผนังบ้านเรือนทางอีสานราวระเบียงพื้นบ้านอีสานเสาบ้านไม้ไผ่
อืม
และลายจักสานไม้ไผ่มาใช้ในการออกแบบอาคารโดยรวมทั้งหมดอีกด้วยครับ
อืม
การออกแบบจั่วด้านหน้าเป็นโครงสร้างหลังคาโค้งและมีเสาโครงสร้างรับน้ำหนักโค้งเหมือนปล้องไผ่และยังเหมือนต้นไผ่ที่แตกแขนงออกจากกอไผ่อีกด้วยครับส่วนฟาสาดอาคารหลักออกแบบเป็นลวดลายจักสานซ้อนทับกันไปมาและเว้นช่องเพื่อให้เห็นถึงความเป็นงานแฮนด์เมดที่ไม่เป็นแพทเทิร์นมากจนเกินไป
อืม
ส่วนการออกแบบภายในสถานีจะใช้รูปลักษณะของไม้ไผ่ลายสานไม้ไผ่และใส่สัญลักษณ์ของภาคอีสานเช่นลายผ้าทอต่างๆเข้าไปใช้รายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นองค์ประกอบหลักในการออกแบบทำให้ผู้ที่เดินทางมาเยือนนั้นได้สัมผัสและรับรู้ถึงอัตลักษณ์ประจำถิ่นได้ทันทีที่ย่างก้าวเข้ามาในสถานีบ้านไผ่ครับ
อืม สุดยอด
สาม สถานีขอนแก่น สถานีขอนแก่นมีการออกแบบรูปลักษณ์ของซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าสถานีโดยใช้แคนซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำถิ่นของภาคอีสานและจังหวัดขอนแก่นมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของสถานีโดยออกแบบให้เป็นโครงสร้างของจั่วด้านหน้าสถานีที่ออกแบบให้เป็นทรงจั่วสูงทำให้มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตาพร้อมกันนี้ยังออกแบบให้มีลายคล้ายรัศมีแผ่ออกจากป้ายชื่อสถานีและมีการออกแบบโครงหลังคาของสถานีให้มีความลาดเอียงต่อเนื่องรับกันไปตลอดช่วงหน้าสถานีซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากหน้าจั่วของสิมในภาคอีสานคำว่าสิมมีความหมายคือโบสถ์หรือพระอุโบสถของภาคกลางหรือคือหน้าจั่วประตูโบสถ์นั่นเองครับและยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายตะเวนซึ่งเป็นลายหน้าจั่วบ้านเรือนในท้องถิ่นภาคอีสานและจังหวัดขอนแก่นอีกด้วยครับส่วนตัวฟาสาดของอาคารมีรูปแบบเป็นลวดลายจักสานซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องจักสานไม้ไผ่และผ้าทอของภาคอีสานนอกจากนี้ยังมีการนำต้นคูนที่เป็นต้นไม้พื้นถิ่นทางภาคอีสานและถือเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นมาเป็นพันไม้หลักในงานภูมิสถาปัตย์ด้านนอกของสถานีขอนแก่นอีกด้วยครับการตกแต่งภายในจะใช้ลักษณะของลายแคนและลายผ้าทอซึ่งอยู่ในลายผ้าทอประจำจังหวัดขอนแก่นคือลายแคนแก่นคูนและลวดลายผ้าทออีสานมาใช้เป็นรูปแบบในการออกแบบภายในเพื่อแสดงถึงแนวคิดอัตลักษณ์ท้องถิ่นและยังได้ผสมผสานกับแนวคิดหลักขององค์ประกอบของสถาปัตยกรรมเรือนไทยพื้นถิ่นให้สอดคล้องและกลมกลืนทั้งภายนอกและภายในสถานีครับ
อืม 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 ว้าวสุดยอดเลย
สี่ สถานีอุดรธานี
อุดร โอ้โฮ
สถานีอุดรธานีเป็นการรวมอาคารสถานีของโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงมารวมกันในอาคารเดียวเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการเดินทางระหว่างรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่ซึ่งเป็นส่วนสนับสนุนกันและกันครับ
อ๋อ อืม
แนวคิดการออกแบบภายนอกสถานีอุดรธานีมีการออกแบบอาคารให้เป็นแบบโมเดิร์นผสมผสานกับศิลปะท้องถิ่นรูปแบบหลังคาด้านหน้าบริเวณจุดส่งผู้โดยสารและตัวโถงจำหน่ายตั๋วโซนทางคู่เป็นแบบโค้งขึ้นสอดรับกัน พร้อมกับมีการตกแต่งด้วยลายจากเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณในจังหวัดอุดรธานีและเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญและมีชื่อเสียงของจังหวัดอุดรธานีอีกด้วยครับ
อื้อฮือ
โดยได้นำลวดลายรูปร่างและโทนสีของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะมาพัฒนาแบบให้ทันสมัยและนำมาออกแบบเป็นส่วนประกอบของอาคารเช่นลายสามเหลี่ยมนำมาใช้ออกแบบใต้หลังคาทางเข้าและใช้ออกแบบฟาสาดของอาคาร
อืม
ใช้แนวคิดของเส้นลายโค้งของตัวเครื่องปั้นดินเผานำมาเป็นฟาสาดโถงจำหน่ายตั๋วทางคู่ ที่ด้านหน้าสถานีมีการทำสัญลักษณ์วงเวียนโดยสร้างเป็นภาชนะเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงมาวางไว้ให้เป็นแลนด์มาร์คอยู่กลางวงเวียนอีกด้วยครับ
อืม สวยงามทุกคน อื้อฮือ
การตกแต่งภายในสถานีก็ยังมีการใช้เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีร่วมกับลายผ้าทอของภาคอีสานมาเป็นสถาปัตยกรรมหลักในการออกแบบตกแต่งภายในตัวสถานีตั้งแต่พื้นที่จำหน่ายตั๋วมาจนถึงห้องพักคอยผู้โดยสารโดยดึงเส้นสายและอัตลักษณ์เฉพาะออกมาจากลายของโถเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงมาใช้ในการออกแบบส่วนประกอบต่างๆของอาคาร
อืม โอ้โฮ อืม
ทำให้ดูโดดเด่นและเป็นที่น่าสนใจอย่างมากครับ และมาถึงสถานีสุดท้ายสถานีที่ห้าคือสถานีหนองคาย
หนองคาย
สถานีหนองคายหรือสถานีรถไฟความเร็วสูงนานาชาติหนองคายจุดเปลี่ยนถ่ายและเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงระหว่างประเทศไทยลาวซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย
ที่ติดกับ นครหลวงเวียงจันทน์ อืม โอ้โฮ ใหญ่งามแฮง
เนื่องจากสถานีหนองคายนี้ถือเป็นสถานีรถไฟนานาชาติจึงมีหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อตรวจตามเกณฑ์การเข้าออกประเทศเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษกว่าสถานีอื่นๆเช่น้
อืม โอ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองด่านควบคุมโรค ด่านตรวจพืชและสัตว์
อืม
ด่านตรวจอาหารและยาและด่านศุลกากรเป็นต้นครับ ด่านทั้งหมดนี้จะถูกตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับเที่ยวรถไฟที่เชื่อมระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งกระบวนการการตรวจทั้งหมดนี้จะมีมาตรฐานเทียบเท่ากับการตรวจของสนามบินระหว่างประเทศเลยครับ
อืม
การออกแบบภายนอกสถานีหนองคาย ตัวอาคาร
ป้าสวยงามแฮง
มีการออกแบบเป็นรูปแบบโมเดิร์นผสมผสานกับอัตลักษณ์และศิลปะท้องถิ่น
อืม
โดยดึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมาเป็นแนวคิดในการออกแบบ เช่น พญานาค คลื่นน้ำ
โอ้โฮ
แม่น้ำโขง และหวดนึ่งข้าวเหนียว
ว้าว
มาใช้เป็นรูปแบบหลักใน้การออกแบบสถานี
โอ ป้าเพิ่นคิดได้จั่งใดทุกคน
รูปแบบหลังคาบริเวณจุดรับส่งผู้โดยสารด้านหน้าอาคารทำเป็นรูปแบบจั่วสามหลัง
สุดยอดเลย
โดยมีจั่วหลักหนึ่งจั่ว
อืม
และจั่วรองสองจั่ว ซึ่งเป็นการจำลองมาจากรูปปั้นพญานาคที่แผ่พังพาน มาลดทอนรายละเอียดลง
อ๋อ
และปรับการออกแบบซุ้มหลังคาหน้าจั่วให้มีความทันสมัย โดยยังให้มีเค้าโครงเหมือนเป็นรูปปากของพญานาค แสดงถึงความเป็นประตูสู่ประเทศไทย
โอ้โฮ
ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ และยังสะท้อนถึงวัฒนธรรม และวิถีความเชื่อของชาวจังหวัดหนองคาย ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคอีกด้วยครับ การออกแบบตัวฟาสาดสถานี ใช้รูปแบบคลื่นน้ำร่วมกับลายของเครื่องจักสานขวดนึ่งข้าวเหนียว
อืม
มาทำเป็นลายด้านข้างสถานี
อื้อฮือ
มาออกแบบให้อาคารดูทันสมัย
โอ้
มีมิติ และยังคงความเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น
สุดยอด
พื้นที่ด้านหน้าของสถานีหนองคาย มีการนำรูปปั้นพญานาคมาจัดร่วมกับการวางบ่อน้ำ ออกแบบเป็นประติมากรรมพญานาคที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำโขง
อืม
ให้สอดคล้องกับรูปทรงด้านหน้าของสถานีที่ลดทอนมาจากพญานาค แสดงถึงความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวหนองคายครับการตกแต่งภายในสถานี มีการใช้ลวดลายของรูปปั้นพญานาคและลายเกล็ดพญานาคมาตกแต่ง
อืม
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานี โทนสีที่ใช้คือสีน้ำตาลดิน ฟ้าและขาว ใช้เป็นสีหลักในการตกแต่งภายในตัวสถานี ตั้งแต่พื้นที่จำหน่ายตั๋วมาจนถึงห้องพักคอยผู้โดยสารครับ
อืม โอ้โฮสุดยอดเลยอืมบ่ธรรมดาเมืองไทยนะ
ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นรายละเอียดของการออกแบบ ห้า สถานีรถไฟความเร็วสูงของโครงการรถไฟความเร็วสูงเฟสสอง นครราชสีมาถึงหนองคาย ซึ่งช่องมีสาระขอเรียนชี้แจงว่าการออกแบบตัวอาคารของทั้ง ห้า สถานีที่กล่าวมาในคลิปนี้ เป็นเพียงการออกแบบในขั้นต้น หรือเป็นเพียงฉบับร่างเท่านั้น ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการแก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือปรับปรุงการออกแบบทั้งหมดได้
อืม
เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและลงตัวกับทุกสถานการณ์ ทุกเงื่อนไขให้มากที่สุด และเกิดปัญหาให้น้อยที่สุด ซึ่งช่องมีสาระจะได้หาข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดมานำเสนอในโอกาสต่อไปครับ
สุดยอดเลย โอ้โห ทุกคนเบิ่งแล้วเป็นแนวใดเนาะคือสำหรับสาวเนาะเป็นคนลาว แล้วแบบว่าเราได้เห็นสถานีรถไฟด่วนเนาะรถไฟความเร็วสูงของเพิ่นน่ะนะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแค่แบบร่างเนาะเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดโครงร่างให้เราได้เบิ่งว่าเพิ่นจะเฮ็ดประมาณนี้ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหยังเนาะก็ต้องได้รอเบิ่งอ่าตอนต่อไป เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเด้เนาะยังบ่ทันได้แล้วเสร็จเนาะทุกคน เพิ่นให้เราเบิ่งแบบร่างแบบนี้เราก็อ่าจินตนาการได้เนาะทุกคน แล้วคือแบบคือแบบสาวอนเป็นคนลาวเนาะแล้วแบบเฮ้ยมันแตกต่างจากกับสถานีรถไฟอ่าความเร็วสูงของบ้านเฮานี่หลายแห่งเด้อทุกคน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย อันดับแรก ๆก็คือ คือรถไฟความเร็วสูงอยู่บ้านเฮานี่นะ คือจีนจีนเฮ็ดเนาะอันนี้เราก็ฮู้ๆกันอยู่เนาะคือสถานีรถไฟอยู่บ้านเฮานี่ก็จะมีหลายจุดเนาะอยู่เวียงจันทน์โพนโฮงกาสีวังเวียงอิหยังไปซี้นะหลวงพระบางแบบนี้หั้นนะแต่ละสถานีหั้นก็อยากคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกันอันเดียวกันเลยเนาะอ่าแล้วเราได้มาเบิ่งคลิปนี้ของประเทศไทยหั้นนะเพิ่นจะมีแบบหลากหลายบ่ซ้ำกันบ่น่าเบื่อบ่จำเจ ความคิดอ่าไอเดียบ่ธรรมดา เพิ่นเฮ็ดแบบว่าง่ายๆให้ลงตัวเนาะเรียบหรูดูดีทุกคน คืออยู่อยู่บ้านไผ่จั่งซี้ก็คือเอาต้นไผ่มาเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์เลยทุกคนเนาะคืออยู่หนองคายจั่งซี้ก็เอาแบบอ่าพญานาคเนาะหรือว่าแม่น้ำโขงจั่งซี้หรือว่าเอาหวดนึ่งข้าวจั่งซี้เนาะเออเพิ่นจินตนาการคือแบบว่าสุดยอดใดความคิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์เนาะบ่ธรรมดา แล้วที่สำคัญเนาะรถไฟความเร็วสูงของเพิ่นนี่นะประเทศไทยสร้างเองเฮ็ดเอง ลงมือเอง เงินของเพิ่นเอง แตกต่างจากบ้านเฮาบ่ทุกคน ต่างกันหลายเนาะเทียบกันบ่ได้เนาะประเทศเฮาแล้วแม่นมีนายทุนเนาะก็คือประเทศจีนนั่นเอง มาลงทุนมาเฮ็ดมานำพาเฮ็ดเนาะนั่นเองก็แตกต่างกันเราเห็นแบบนี้เราก็โอ้โหว้าว ประเทศไทยคือแบบมีเงินหลายอีหลีทุกคน ก็ตามคลิปเลยเราก็สามารถเบิ่งเป็นความรู้เนาะเบิ่งให้รู้ให้เห็นว่าบ้านเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเป็นแบบใดจั่งซี้นะเนาะทุกคนก็ตามคลิปเลยสำหรับคลิปนี้เนาะสาวอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณา เจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย